เฮ ฮาฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนาเขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยแล้วเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซ้อฟังเป็นเพลงตะลุงมันหมายใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่งคงสู่คงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็นเฮ ฮาฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
ไปแล้วนะ ไปแล้ววางกระบุงแล้ว ยาสาวแหละแบกมา อืม หวานเสร็จหมดแล้วมั้งประมาณอ่ะ อืม
สองมือเลยสู้สู้
สู้ๆ
สู้สู้สองมือเลยนะเราอะ
มันมันต้องหว่านจากข้างโน้นมาทางนี้เนาะ อืม ลมมันมันด้านเนี้ยเราเราเหวี่ยง
ถ่ายอยู่นี่น่ะถ่ายยาสาวอ่ะ
เออถ่ายเห็นอยู่
ไป เรียบเดินได้อยู่เนาะตรงกลางเรียบ
แล้วคือไปไกลถ้าละคนแบกข้าว ทำไมไปไกลอย่างอะ
นั้นที่ไหนโรงพยาบาลนี่ไง กินสีแดงกันไว้
อืม
เดี๋ยวไปเตรียมน้ำแข็งใส่กระติก